ชาวโซเชียลค่ะ อ่ะ ฉากนี้น่าจะคุ้นๆนะคะ อ่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ต้นกล้วยค่ะ อ่ะ สมมติเราลงต้นกล้วยหนึ่งต้น พื้นที่ พื้นที่ พื้นที่บน บนพื้นนะคะ ที่ต้นกล้วยกินพื้นที่เนี่ย อ่า ตีว่าประมาณ ยี่สิบ ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่ะ อ่ะ ต้นกล้วยหนึ่งต้น ตีว่ากินพื้นที่ประ- ประมาณ อ่า ยี่สิบ ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่ะ บวกลบ อ่ะ ไซส์กลาง แต่ถ้าชาวโซเชียลสังเกต บนพื้นจะมีต้นไม้ระดับเตี้ย ที่สามารถโตได้แม้ว่าต้นกล้วยจะบังแดดประมาณหนึ่ง เพราะว่าดวงอาทิตย์มีการเคลื่อนที่ <laughs> ตลอดวันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นไม้ต้นเตี้ยเนี่ย อ่า พวกนี้ก็ผลิตออกซิเจนระหว่างวันไป ต้นกล้วยก็ผลิตออกซิเจนไป ก็เป็นต้นไม้ระดับกลาง ก็เท่ากับว่ามีพื้นที่ผลิตออกซิเจน ระดับเตี้ย อ่า ระดับล่างเนี่ย ต้นไม่เกินหนึ่งคืบ แล้วก็ระดับเมตรถึง สองสาม เมตรเนี่ยนะคะ ก็เป็นไม้ อ่ะ Kunlaphak ก็เรียกง่ายๆว่าเป็นระดับกลาง แสดงว่าถ้าเรามีต้นกล้วยหนึ่งต้นแล้วเราก็ปล่อยให้ต้นไม้ระดับเตี้ยเนี่ยนะคะ โตไป เราก็จะมีหน่วยผลิตออกซิเจนเนี่ยนะคะ สองระดับนะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะได้ของกินเพิ่ม แต่ถ้า ถ้าเทียบกับพื้นที่ที่เป็นต้นหญ้านะคะ อ่ะ อันนี้ฉากคุ้นๆ <laughs> แน่นอน ต้นหญ้าธรรมดาเนี่ยนะคะ หรือวัชพืชทั่วไปเตี้ยๆ ไม่เกินหนึ่งคืบเนี่ย อันนี้หน่วยผลิตออกซิเจนก็ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีต้นไม้ระดับที่ว่าเป็นต้นไม้ระดับใหญ่ระดับสูงเนี่ย เช่นต้นมะม่วงที่แบบ ห้า เมตรอัพนะคะ จนถึงแบบว่า สิบห้า เมตร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่อยู่ไกลๆตรงกลางหน้าจอเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยผลิตออกซิเจนตั้งแต่แบบว่าระดับกลางยันระดับสูงขึ้นไปนะคะ แล้วใต้ต้นมะม่วงอย่างเงี้ยก็จะมีพื้นที่สีเขียวผลิตออกซิเจนได้ประมาณหนึ่งด้วยนะคะ อ่ะ ก็ถ้าเป็นพวกวัชพืชทั่วไป ถ้าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าโหดๆเนี่ย น้องเขาก็ผลิตออกซิเจนไปแล้วก็คลุมดินนะคะ ทำหน้าที่ของเขารักษาความชุ่มชื้นบนพื้นดินไปนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเวลาแบบเป็นพื้นดินโหดๆ พื้นดินโหดๆ คือดินล้วนๆ ไม่มีต้นวัชพืชไม่มีอะไรปกคลุมเนี่ยนะคะ เวลาโดนแดด ความชื้นจะระเหยขึ้นมาได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดมีต้นวัชพืชหรือต้นหญ้าคลุมเอาไว้เนี่ยนะคะ เวลาแดดเผาแดดจะเผาต้นหญ้าก่อน <laughs> นะคะ แดดก็จะเผาต้นหญ้าเผาวัชพืชก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรักษาความชุ่มชื้นในดินได้ดีกว่านะคะ อ่ะ อันนี้ตามความเข้าใจของ Kunlaphak นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์ต่อ นะคะ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวโซเชียลนะคะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ